สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิวิรเกตชื่อเล่นชื่อเวฟม.4/5 โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยเลขที่ 10 ครับ แบบฝึกหัดที่ 1 เรื่ององค์ประกอบของระบบสารสนเทศ 1. ข้อมูลและสารสนเทศแตกต่างกันอย่างไรตอบข้อมูลและสารสนเทศมีความแตกต่างกันคือข้อมูลเป็นข้อมูลที่ไม่ผ่านการประมวลผลที่แน่ชัด และเป็นข้อมูลที่ได้มาแบบธรรมดา ไม่เป็นไปตามวิชาการ เช่นคำพูดที่สามารถบอกข้อมูลต่างๆ ที่เรารู้มาได้ แต่สารสนเทศเป็นข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว และมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ องค์ประกอบสารสนเทศประกอบไปด้วยกี่ส่วนอะไรบ้าง พร้อมอธิบายความหมายแต่ละส่วนมาพอเข้าใจตอบ 1. ฮาร์ดแวร์หน่วยรับข้อมูลหน่วยประมวลผลกลางหน่วยแสดงผลซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ระบบซอฟต์แวร์ประยุกต์ข้อมูลเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอีกประการหนึ่งของระบบสารสนเทศ บุคลากรในระดับผู้ใช้ผู้บริหารผู้พัฒนาระบบ ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจนของผู้ใช้ระบบหรือบุคลากร 3. คุณสมบัติของข้อมูลที่ดีนักเรียนคิดว่าคุณสมบัติใดสำคัญที่สุดเพราะเหตุใดการจัดเก็บข้อมูลจำเป็นต้องมีแผนในการดำเนินการหรือกล่าวได้ว่าการได้มาซึ่งข้อมูลที่นำมาใช้ประโยชน์องค์กรจำเป็นต้องลงทุนทั้งในด้านตัวข้อมูลเครื่องจักรอุปกรณ์ตลอดจนทั้งการพัฒนาบุคลากรขึ้นมารองรับระบบความถูกต้องความรวดเร็วและเป็นปัจจุบันความสมบูรณ์ความกระชับและชัดเจนความสอดคล้อง 4. ในความคิดของนักเรียนคิดว่าเทคโนโลยีสารสนเทศมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างไรบ้างพร้อมตัวยกตัวอย่างตอบโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันคงไม่มีใครปฏิเสธว่าเทคโนโลยีสารสนเทศหรือที่เรียกว่า IT ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นการสื่อสารข้อมูลเป็นไปด้วยความรวดเร็วและเชื่อมโยงกันอย่างทั่วถึงและกว้างขวาง 1. ทำให้ชีวิตเราใช้งานได้สะดวกขึ้นรวดเร็วและเรียบง่ายไม่ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนส่งข้อมูลว่องไวและยังสามารถหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกและรวดเร็วอีกด้วยเพราะเหตุใดมนุษย์จึงมีการค้นคว้าระบบสารสนเทศขึ้นมาตอบการจัดการสารสนเทศอันนี้มันก็ต่อเนื่องมาจากวิชาการวิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศคือเราต้องรู้ว่าองค์กรเป็นอย่างใดก่อนทำธุรกิจอะไรต้องการระบบอะไรเพื่อที่จะนำมาพัฒนาองค์กรลดต้นทุนทุกองค์กรและนำสิ่งที่ได้มานั้นนำมาวิเคราะห์เพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดและเพื่อให้ได้มาเป็นระบบสารสนเทศเอาเป็นว่าขอจบการพูดเพียงนี้นะครับสำหรับแบบฝึกหัดชุดที่ 1 เรื่ององค์ประกอบของสารสนเทศขอบคุณครับ